สมาธิช่วยลดความเครียดได้จริงไหม แน่นอน ที่แรกที่หมอจะมาพูดถึงคืองานวิจัยของมหาลัยจอร์จทาวน์เขาพูดว่าการฝึกสมาธิช่วยลดระดับเคมีความเครียดหรือ ฮอร์โมนคอร์ติซอลตัวเมื่อกี้ที่หมอพูดไปในร่างกาย ในผู้ที่มีภาวะกังวลได้อย่างมีนัยสำคัญ 2 จากมหาวิทยาลัยฟรอนเทียก็พบว่าการฝึกสมาธิช่วยลดการทำงานของสมองส่วนอะมิกดาลาลง ซึ่งสมองส่วนนี้มันเกี่ยวข้องกับความเครียด นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความสงบขึ้นเมื่อสมองส่วนนี้ลดการทำงานลง ที่ 3 มหาวิทยาลัยจอห์นส์ฮอปกินส์ก็ยืนยันว่าการฝึกสมาธิช่วยลดอาการซึมเศร้าและความวิตกกังวลลงได้ใกล้เคียงกับการใช้ยาเลยด้วยซ้ำ เห็นข้อดีของการฝึกสมาธิแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเพื่อสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ จงปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับหมอจะคอยเอาคลิปธรรมะการฝึกปฏิบัติมาลงให้เราทุกคนได้ฝึกปฏิบัติตามกัน อย่าลืมนะครับสุขภาพที่ดี จิตที่ดีต้องแข็งแรงก่อนแล้วสุขภาพจะดีตาม สุขภาพที่ดีมาจากตัวเราเองไม่ได้มาจากการสวดมนต์เป่าคาถาจากใครๆทั้งนั้น พระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วว่าตนเราเป็นที่พึ่งของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเริ่มช่วยตัวเราเอง ปฏิบัติธรรมและดูแลสุขภาพจิตตั้งแต่วันนี้ เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดหัวใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจหมอโอ๋ Ohdoctor ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ